นะให้เพิ่นเฮ็ดเบิ่งก่อนนะคะ ทุกคนว่ามันเป็นเพราะอะไรนะจ๊ะไดมันไม่หมุน มาร้านช่างนะคะไดนาโมประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะรถก็พี่เขาเช็คระบบให้อยู่นะคะ ทุกคนตอนนี้แบตหนูหมดนะคะหนูก็เลยชาร์จไปตรงนี้นะคะ ร้านนี้เคยมาทำตัวไดรถนะคะ ทุกคนก็เลยมาอีกครั้งนะคะอยู่ นะคะทางเขาวัดหนองบัวเนี่ย อยู่ ศรีรัตน์นะคะศรีรัตน์นะคะ ทุกคนนี่ แน่เพิ่นทดสอบว่ามันใส่ได้บ่นะคะตัวคอมแอร์หรืออีหยังทุกสิ่งทุกอย่างเลยจ้ะ นี่ค่ะ ตอนนี้มาเฮ็ดแอร์นะคะเดี๋ยวมื้ออื่นเพิ่นจะ อันนี้ให้เพราะว่า มันเฮ็ดหลายอย่างนะคะ ทุกคนนี่ เช็คระบบแอร์นะคะ นี่อันนี้อันใดคือมันเป็นนี่ก็แกะออกนะคะ มันผุมันพังมันใด นี่เขาก็มีคราบบ้างนะคะ ทุกคน นะพวกคอมแอร์เขาก็ตรวจเช็คเบิ่งนะคะ ว่าบันไดมันใส่ใดบ่ใส่ใดนะคะนี่พี่เขาจะเฮ็ดให้ นะคะ แกะคอนโซลแกะนั่นนี่ออกนะคะ แกะคอนโซลแกะอุปกรณ์อีหยังของเพิ่นออกเดี๋ยวเพิ่นก็จะเฮ็ดให้นะคะ ทุกคนก็จะต่อประกอบโน่นนี่นั่นให้เพิ่น ก็จะมีผุมีอะไรบ้างนะคะ ทุกคน นี่ ไทยอันนี้ไหมนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวหนูจะมาลงให้ดูนะจ๊ะทุกคนว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใดนะจะเย็นบ่นะคะเพราะไปถามแล้วเขาว่าไล่ระบบทุกอันทุกแบบไล่ระบบใหม่อยู่ประมาณ30,000นะคะ ทุกคนแต่ว่า เนาะงบเราก็เอาไว้ทำอย่างอื่นนะคะค่ะมันเย็นได้ก็โอเค นะคะ ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะจ๊ะ ระวังรถระวังรถ รถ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  โอ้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  จอดจอด เออเดี๋ยวถ้าเบิ้งเขาก่อนเนี่ย พี่จังได ดูบัดดี้ก่อนนะคะ ว่าเขาจะยังไงเพราะน้องมันคือบอกมาแล้วเขาคือบอกมาแล้ว
มันเหนียวอยู่ บงอันนี้บงงดบงยางออก น้ำมันห่อนมันปีไปเลยนะระบายความห่อนมาเลยแต่มันยากเต็มมาเลยมันเลยบ่เย็นเลย บงงาน แพงกูเลย เปิดพอลงมาได้เลยนะ
ประมาณนี้นะคะ
งานต่างเป็น
เมื่อนี้เราจะไปเอาปูบัดดี้นะคะ ทุกคน นี่ ปูบัดดี้ไปอยู่ไปนอนอยู่อู่ที่ไปทำแอร์หลายหมื่นแล้วค่ะ ก็เลยจะไปเอาคุณปู่กลับมานะจ๊ะ นี่ เดินทางไปรัตนะศรีรัตนะเด้อจ้ะเด้อนอนหลายคืนละขึ้นหอดละคือ ตอนนี้เอาแอร์ทำทุกคนเบิ่งแอร์มาจังสิหนูมาแต่เฮ็ดแอร์ได้แต่ว่ามันอาจสิสายตันพี่มันอาจสิฝ่าวบ่ได้เช็คให้ได้จะได้บ่ฮู้ทุกคนเบิ่งน้ำหยดเฮาบ่มีอันหยังขันค่ะ มันเปียกก็เลยเอาคันโฮมมาขังก่อน <laughs> อันนี้หนูมาจะเอารถนะคะทุกคนมาจะรับรถนะคะ ปู่บัดดี้อันนี้กะฟังนี่บ่เฮียแต่ว่าฟังนี่บ่รู้ว่าสายมันอาจจะตันหรือจังไดนะคะเดี๋ยวสิให้พ่อยเพิ่นเช็คเด้อค่ะทุกคนแล้วสายสร้างมาเช็คแล้วก็อันนี้รู้สึกว่าเครื่องมันดังหนาเพิ่นสิว่างมันบ่ตรงตำแหน่งนะคะ ทุกคนแล้วเสียงมันรู้สึกว่าดังอื้อๆปกตินะคะผิดปกตินะคะกะเด็กหน่อยกางคันโฮมถาก่อนนะคะ เพื่อแบบมันลองน้ำแล้วน้ำมันหยดลงหลายมันเปียกนะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ <laughs> คุณปู่บัดดี้ของเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านนี่แหละค่ะ ฮะ อะไรนะ เออ มันเหมือนกับว่าเป็นหยังเนี่ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทุกคน มาปรับปรุงใหม่นะคะ ทุกคนอาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างนะคะ เนี่ย เหมือนมันไม่ค่อยอยู่ เขาจับไปให้บอ เอานี่คันนั้นกันนะเหมือนตัวอันหัดแล้วพอนึกมาค่าสายนี่พ่อย นี่มาค่าสายนี่มันปิดบ่ลง
เดี๋ยวเขาสิไล่เบิ่งเท่านั้น
เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะหนูว่ารู้สึกว่าเสียงเขาไม่ได้ดังขนาดนี้อยู่ในของผู้โดยสารเสียงดังปานรถไถไห้ทุกคน ตัวแอร์ในเฮ็ดมาแหละค่ะ แต่ว่าต้องปรับปรุงใหม่ ต้องปรับปรุงนะคะ ว่าเขาจะยังไงเนาะ นี่รถเขาแบบ อาจจะไม่ค่อยแจ้งเลยนะคะ ทุกคนร้อนมากรู้สึกว่าเขาร้อน เนี่ย ปิดแอร์นะ สายไหนคือมันพันบ่อันนั้นปะเนี่ย หนูเครื่อง ตะกี้มันสิมีบ่หนีบ่เหรอ เพราะว่าสายมันหลุดน้ำแน่ หมองต่อแอร์ต่อหยังเขาหลุดนั่นสินะคะ ทุกคน นี่ค่ะอาจจะปิดลงไม่สนิทเนาะเนี่ยตรงนี้อาจจะปิดลงไม่ค่อยสนิท เนาะประมาณนี้นะคะเดี๋ยวค่ะจังไดเดี๋ยวสิมาสี่แจ้งแถลงไขอีกทีนึง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะยังไงแล้วเพราะว่าเราก็มีรถคันนี้ครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าน้ำแอร์ไหมเนี่ย นี่อยู่รุมนี่ไหม นี่
เออแล้วเขาก็ได้ไล่ถ่วงกันอยู่
นี่ เห็นหนามมันมาหย่อยฟังนี่ ตามจริงมันต้องมีสองข้างหรือข้างเดียว ไม่พ้นฝีมือช่างพลอยนะคะ ทุกคนนี่ เขาเฮ็ดเบื้องต้นเขาก็ไม่เฮ็ดอีกเบื้องใหม่ <laughs> นะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะรถยังผ่านถึงความสะอาดเลยนะคะ ยังมีห้อยดำๆเดิมๆอยู่ หลังจากเสร็จภารกิจแล้วเราก็จะจัดเต็มเลยค่ะทุกคน ฝากติดตามได้เลยทุกระบบจบที่เรานะจ๊ะ กดมัน เออ มันก็ต้องออก โอเค มันหลุดละ อ๋อ โอเค โอเค นี่ เราแกะมาแล้วนะคะ น้ำหย่อยเพราะว่าบ่มีสายแอร์ <laughs> ระบบเขายังไงแล้วก็ดูก่อน ไม่มี อ๋อ อันนี้เนาะ สายนี้เนาะ นี่สายข้างนี้มันมี ข้างนั้นบ่มีนะคะ เดี๋ยวค่อยหาสายมาห้อยใส่ หรืออาจสิเฮ็ดจั่งใดนะจ๊ะ
มันบ่มีสาย